สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ iSkull นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวที่เป็นสายหนังจระเข้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเป็นลักษณะของ custom นะครับ โดยใช้ตัวอุปกรณ์ของสายเดิมนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราได้ตัวที่เป็นสายสแตนเลสนะครับมาสายเหล็กมาเนี่ยเราก็จะได้ตัวที่เป็นตัวล็อกนะครับ ตัวรวมตัวนี้มาด้วยนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะถอดนะครับตัวที่เป็นสายเหล็กตรงนี้นะครับ แล้วสามารถที่จะ replace นะครับด้วยตัวที่เป็นสายหนังได้เลยนะครับ วิธีการก็คือเออสามารถที่จะส่งสายนะครับที่เป็นสาย original ตัวนี้นะครับ ส่งมา หลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการถอดนะครับสองชิ้นนี้ออกนะครับ แล้วเราก็ใช้ตัวที่เป็นตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกปกตินี่แหละครับ ของตัวที่เป็น SEIKO นะครับ ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือสามารถที่จะใช้อะไหล่ที่เป็น SEIKO เดิมได้นะครับ หลังจากนั้นก็คือจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็นสายที่เป็นสายหนังจระเข้แบบนี้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราใส่นะครับ หนึ่งเลยก็คือมันจะสามารถใช้ขนาดเดิมนะครับ ขนาดเดิมก็คือขนาดของ เออตัวที่เป็นความกว้างของสายเดิมได้พอดีเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็ตัว ตัวสายเหล็กเนี่ยก็ยังคงอยู่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ตัวที่เป็นสายหนังจระเข้ไปได้เรื่อยๆนะครับ กรณีที่อยากจะเปลี่ยนก็คือแค่ปลดล็อกออกนะครับ ปลดล็อกออกด้านข้างเลยนะครับ ถอดออก นะครับ ถอดออกสองข้างปุ๊บ แล้วก็สามารถเปลี่ยนที่เป็นสายเหล็กเข้าไป เหมือนตัวเดิมได้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวที่เป็น สายที่ใช้อะไหล่เดิมนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะครับ ว่าถ้าเกิดเข้าไปที่ตัวเรือนแล้วเนี่ยอารมณ์มันจะเปลี่ยนยังไงนะครับ ตอนนี้ใช้ตัวที่เป็นหน้า monster นะครับมาเป็นแบบ อันนี้นะครับก็หลังจากทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวที่เป็นสายหนังจระเข้นะครับ ที่อะไหล่นะครับเป็นอะไหล่เดิมนะประมาณนี้ ครับ เวลาเราใช้งานก็คือสามารถ ล็อกแล้วก็ปลดล็อกได้นะครับในในในแบบที่เป็นสายเหล็กธรรมดาเลยนะครับ แต่ว่าตัวที่เป็นความนุ่มของสายหนังเนี่ยที่เราใช้เนี่ยมันก็จะทำให้อารมณ์ของเวลาเราใส่นาฬิกานะครับมันจะดูคลาสสิกขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูเนาะ ประมาณนี้นะครับ อารมณ์มันก็จะเป็นตัวที่เป็น เห็นไหมครับ ก็คือตัวโครงสร้างเดิมเลย แต่ข้างหน้าก็จะเป็นเปลี่ยนเป็น สายหนังนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าต้องการที่จะ custom สายนะครับ ก็ทัก ไลน์ นะครับ ไลน์ at iSkull นะครับ I S K U L L มี แอทนำหน้านะครับ ก็คุยกับแอดมินกับช่างก่อนได้นะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนสายนะครับ สวัสดีครับ